สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ไพศาลจับตารัฐบาลใหม่ ถวายสัตย์ ร่างพรกสมานฉันท์ ชี้สวกลาง นักร้องหาย ไพศาลพืชมงคลโพสต์ระบุชัด ประชุมเลือกนายกรัฐมนตรีมีขึ้นกลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชี้สวกลาง นักร้องหายเข้ากลีบเมฆ เผยจับตารัฐบาลใหม่ ถวายสัตย์ร่างพรกสมานฉันท์ ก้าวข้ามความขัดแย้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมาย และอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรี โพสต์เฟซบุ๊กไพศาลพืชมงคลระบุว่า การประชุมเลือกนายกรัฐมนตรีจะมีขึ้นช่วงกลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง เป็นอำนาจของประธานในการกำหนดวิธีการเลือก และวันนี้แนวทางคือจะเปิดให้เสนอชื่อแคนดิเดตพร้อมกันเลยทีเดียว และกำหนดให้สสลงคะแนนโดยเปิดเผย โดยวิธีขานชื่อก่อน ครบจำนวนแล้วจึงให้สวลงคะแนนโดยเปิดเผย ด้วยวิธีการขานชื่อเช่นเดียวกัน ใครได้คะแนน สามร้อยเจ็ดสิบหก ก็เป็นนายกรัฐมนตรี ประธานรัฐสภาก็จะนำความกราบบังคมทูล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งในวันนั้น อีกสองวันนายกรัฐมนตรีก็จะนำรายชื่อคณะรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้ง หลังจากนั้นราวสามวัน คณะรัฐมนตรีก็จะเข้าเฝ้าถวายสัตย์เข้ารับหน้าที่ คอยจับตาดูการเฝ้าถวายสัตย์ของรัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้ อาจจะได้เห็นปรากฏการณ์พิเศษที่ดุจดั่งแสงอรุณยามฟ้าสาง แห่งการสร้างความสามัคคีในชาติ สอง สวบางคนที่ไม่ตั้งตนเป็นกลาง วางก้ามกลางยิ่งกว่านักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง กำลังถูกอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์คนดัง แนะนำประชาชนให้ร่วมกันสอยด้วยข้อหา ไม่ตั้งตนอยู่ในจริยธรรม จรรยาบรรณและเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ก็ต้องถือว่าเป็นการทำความสะอาดบ้านเมืองอีกเรื่องหนึ่ง น่าสังเกตว่าระยะหลังนี้ บรรดานักร้องค่อยๆหายหน้าหายตาไปทีละคน เพราะกำลังถูกตามไล่สอยด้วยคดีอาญาข้อหาหนัก สาม ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลสูตรไหน ภารกิจแรกก็เหมือนกันคือ ก้าวข้ามความขัดแย้ง ฟื้นฟูความสามัคคีภายในชาติ เดินหน้าประเทศไทย ขณะนี้ร่างพระราชกำหนดเพื่อความสมานฉันท์แห่งชาติ ซึ่งจะเป็นเครื่องมือในเรื่องนี้คงยกร่างกันเสร็จแล้ว มืองานจัดการเรื่องนี้ก็คือผู้คนที่เคยเกี่ยวข้องกับคำสั่ง หกสิบหกทับยี่สิบสาม และ หกสิบสามทับยี่สิบห้า นั่นเอง บรรดาผู้กระทำความผิดทางการเมืองหรือเกี่ยวเนื่องทางการเมืองทั่วประเทศ รวมทั้งพี่น้องร่วมชาติที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ เตรียมกลับบ้านคืนสู่สังคม สู่อ้อมกอดของมาตุภูมิและครอบครัวได้แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News ออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ